ย่านางนะคะ ผักสมุนไพรในครัวที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ สำหรับย่านางเนี่ยใครๆก็คงรู้จักนะคะ อันนี้ใบย่านางนะคะ ไม่ใช่แม่ย่านางเนาะ ใบย่านางเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรทำไมเราจะต้องรู้นะคะสำหรับเกษตรกรที่มีใบย่านางนะคะ มีต้นย่านางอยู่เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะนำมาเพิ่มมูลค่านำมาแปรรูปได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเรารู้ประโยชน์ของย่านางว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ มันจะเป็นไอเดียให้เรานะคะ ว่าเราจะนำมาแปรรูปไปในรูปแบบไหนนะคะย่านางเนี่ยถ้าทำเป็นอาหารเนาะมันก็จะมีในเรื่องของวิตามินเนาะแล้วก็พวกสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงนะคะ มีคลอโรฟิลสูงเนาะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของยานะคะ สังเกตไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยกินแกงหน่อไม้ กินหน่อไม้จะต้องกินคู่กับย่านาง อันนั้นมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีมาตั้งนานแล้ว หน่อไม้มีฤทธิ์ร้อนย่านางมีฤทธิ์เย็นย่านางจะไปช่วยในเรื่องของลดฤทธิ์ร้อนของหน่อไม้นะคะ จึงมีสรรพคุณในการมาลดพิษไข้การดับไข้ในสมัยก่อนเนาะย่านางจึงถูกบรรจุเป็นตำรับยาแก้ว5ดวงนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะคะ นอกจากนี้อะไรอีก